ซินเจียอยู่อีซินนี่หัวชัยนะคะ วันนี้เทศกาลของตรุษจีนนะคะ พวกเราทุกคนก็เชื้อสายไทยจีนนะคะก็มีความสุขมาก
ขอแทรกหน่อยขอแทรกหน่อย ขอแทรกหน่อย เดี๋ยวป้าจิตจะแจกซอง
อ๋อวันนี้มีหลายซองค่ะ
เตรียมเข้าแถวไว้ได้เลย
วันนี้มีหลายซองค่ะ
เดี๋ยวเตรียมเข้าแถวมาเลย
นะคะ ก็เอ๊ะแล้วครูติ๊กอะไรไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย อ้าวติ๊กมานี่ลูก อ้าว ทุกคนนะคะ ขอกรุณายืนมาตรงนี้หน่อยนะคะ จะได้สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ออฟ มาไอเตะ มา
ครูเจนนี่
ครูทุกคนนะ โอเค อ่ะเองนั่น เองพูด นะคะ เดี๋ยวครูติ๊กจะพูดนะคะ เดี๋ยวป้าจิตก็มีความสุขป้าจิตก็จัดงานนี้มาทั้งหมดกี่ปีแล้วเนี่ย
30 ปี
37 ปี 37 ปีแล้วนะคะ แล้วก็หยุดไป2 ปีเพราะว่าโควิดนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จัดกันตลอดเลยนะคะ โดยมีคณะครูเด็กนักเรียนผู้ปกครองและคณะกรรมการนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็มีศิษย์เก่านะคะ คณะกรรมการรุ่นแรกๆนะคะ อยู่มุมนั้นนะคะยังทำอาหารนะคะ คุณเพน ค่ะนะคะ คุณเพน
คุณเพชรไม่ได้ยิน
ดูเด็ ได้ยินหรือเปล่า คุณเพนนำอาหารมาตลอดเวลานะคะ แล้วก็เฮียโบเจจิตนะคะ แล้วก็เจ๊สมจิตนะคะ ตลอดเวลาแต่วันนี้มีหลายงานนะคะ ทั้งวัดแล้วก็ทั้ง ทุกแห่งเลยนะคะก็แต่เราก็ยังมีความสุขของเรานะคะป้าจิตขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ คิดอะไรสมความปรารถนาทุกประการนะคะ ขอให้เป็นเด็กดี ของครูพ่อแม่และทุกคนนะคะ ต่อไปก็เป็นของคณะครูนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณพี่ หมอชินนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือรุ่งไพโรจน์ค่ะจ้านะคะ ช่วงหน้านะคะ จะเป็นวันเกิดนะคะ วันเกิดของลุงไพโรจน์ วันที่ 22 แต่ว่าปีนี้ป้าจิตจะจัดที่บ้านของป้าจิตที่นิวเจอร์ซีย์นะคะ รีปิด open เลยนะคะ เชิญทุกคนเลยนะคะ
คือคิดว่าบ้านป้าจิตอาจจะเล็กไปนะ ผมกะจะไปเปิดที่โรงแรมเลย
<laughs>
รายจ่ายทั้งหมดป้าจิตเป็นคนจ่าย รายจ่ายทั้งหมดป้าจิตจ่ายหมดนะ
ค่ะ
เพนเฮาส์ด้วย
เพนเฮาเลยนะคะค่ะก็ที่ผ่านมาก็คือวันคริสต์มาสนะคะป้าจิตก็จัดงานเพราะว่าศูนย์ปิด2 สัปดาห์นะคะป้าจิตก็จัดงานที่บ้านนะคะก็หลายคนหลายชมรมมากันนะคนมาที่บ้านทั้งหมดนะคะในราว150 คนค่ะนะคะยังไงก็ยังจุคนได้ก็แบบ ยังไงนะลุงไพโรจน์150 คนนี่ทำยังไงที่ผ่านมา
ใครไปที่หลังนะครับแหย่เท้าซ้ายเข้าไปได้อย่างเดียว เคยมี นี่เรื่องจริงนะคุณ
พูดอะไร
เคยมีอยู่ประมาณสัก3 ปีได้มั้ง คือเราจัดข้างบนก่อนแล้วก็ลงไปข้างล่างที่ basement บ้านคุณจิตเขาใหญ่มากนะครับ
ไม่ได้ใหญ่หรอกค่ะ
ที่จอดรถก็โอเค แต่พอสัก 2 ทุ่มได้มั้งคุณ คนที่มาไม่ได้นี่แหย่เท้าเข้าไปยังไม่ได้เลย ก็เชิ
ไม่หรอกค่ะ
ญทุกคนเชิญทุกคน
ป้าลุงไพโรจน์เขาพูดสนุกสนานไม่ใช่อย่างนั้นค่ะทุกคนก็มีความสุขนะคะยังไงก็ขอคณะครูนะคะให้พรลูกศิษย์แล้วก็ผู้กรรมการทุกคนเลยนะคะ นะคะ ค่ะ
อ๋อไม่ต้องก็ได้มั้ง
อานันในนาม
อะไรพูดยังไงอะพูดยังไงอะพูดยังไงในนามพูดไม่เป็น
คณะครูในนามคณะครู ครูเจนนี่ อ่ะ
นิดหน่อย